มาวิเคราะห์ supply chain ธุรกิจค้าปลีกอย่าง 7-Eleven และธุรกิจค้าส่งอย่างแมคโครกันค่ะ ถ้าพูดถึงธุรกิจค้าส่งในไทยอันดับต้นๆเลยคือต้องนึกถึงแมคโครแน่นอน แต่เอ๊ะทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าแมคโครเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังด้วยนะแมคโครเป็นธุรกิจศูนย์จำหน่ายสินค้าระบบสมาชิก แบบชำระด้วยเงินสดหรือว่าบริการตัวเอง และแมคโครก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศ 2531 ด้วยทุนจดทะเบียน 750 ล้านบาทเชียวนะ และนี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของบริษัท CP Axtra จำกัดมหาชน สาขาแรกเปิดทำการเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พศ 2532 บนถนนลาดพร้าว เป้าหมายลูกค้าของแมคโครคือผู้ประกอบการร้านโชห่วย ธุรกิจบริการ ธุรกิจโรงแรม หรือว่าร้านอาหารต่างๆ ที่เดียวก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่ามีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายอย่าง และมีสินค้าภายใต้แบรนด์ตัวเองด้วยนะ Supply chain ของแมคโครในระดับท้องถิ่นก็จะประกอบด้วยดังนี้เลยค่ะ 1. วัตถุดิบที่มาจากผู้ปลูกหรือว่าผู้ผลิต 2. ศูนย์บรรจุสินค้า ซึ่งตรงนี้จะมีทำการคัดเลือกสินค้าที่ผ่านมาตรฐานหรือไม่ผ่านมาตรฐานด้วยนะ 3. ห้องเย็นหรือโกดังสินค้าก่อนที่จะนำเข้าศูนย์กระจายสินค้า 4 คือศูนย์กระจายสินค้า พอมาถึงตรงนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคือการขนส่งสินค้าไปยังศูนย์จำหน่ายต่างๆของแมคโครค่ะ สุดท้ายข้อ 6 คือลูกค้าอย่างเราๆนั่นเอง มากันต่อที่ supply chain ผลิตภัณฑ์นำเข้า 1 เริ่มต้นจากวัตถุดิบ 2 ศูนย์บรรจุสินค้า ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการคัดแยกสินค้าเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนที่ 3 คือการเก็บสินค้าเข้าไว้ในโกดัง 4 คือขั้นตอนของผู้ส่งออก คือขั้นตอนของผู้ขนส่งสินค้าที่ขนส่งมายังลำดับที่ 6 คือผู้นำเข้าหรือว่าคู่ค้า และ 7 คือการนำสินค้าเข้ามายังศูนย์กระจายสินค้าของแมคโคร 8 คือการนำส่งสินค้าออกไปยังศูนย์จำหน่ายของแมคโครตามที่ต่างๆ ขั้นสุดท้ายเลยคือลูกค้าอย่างเราๆนั่นเองค่ะ ยังไม่จบค่ะไปกันต่อที่การวิเคราะห์ supply chain ของ 7-Eleven ที่ถือว่าเป็นธุรกิจค้าปลีกอันดับต้นๆในใจของคนไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่ง 7-Eleven เป็นร้านสะดวกซื้อแบบลูกโซ่สัญชาติอเมริกัน ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่รัฐเท็กซัส เริ่มเดิมทีที่เปิดมาตั้งแต่คริสตศักราช 1927 ไม่ได้เปิดเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ แต่ว่าเปิดเป็นร้านบรรจุน้ำแข็งได้มาเปิดสาขาที่ไทยเป็นสาขาแรกเมื่อปีพศ 2532 ซึ่งตั้งอยู่ที่ซอยพัดพงศ์นั่นเอง โดยมีเจ้าของคือบริษัท CPO จำกัดมหาชน เป็นทั้งผู้นำเข้ามาและเป็นผู้จัดตั้งแฟรนไชส์ 7-Eleven ในประเทศไทยด้วยนะ ซึ่งข้อมูล supply chain นี้อ้างอิงมาจากเซเว่นในญี่ปุ่นนะคะ ในทุกๆวันช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้า พนักงานของแต่ละสาขาจะทำการสั่งอาหารพร้อมทาน และจะมีการส่งมอบอาหารพร้อมทานนี้อย่างน้อย 3 ครั้งต่อวัน เพื่อที่จะได้เปลี่ยนสต็อกตามเวลาอาหารทั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นถือว่าเป็นการควบคุมคุณภาพของอาหารได้ดีมากๆเลยเซเว่นทุกสาขาจะเชื่อมต่อกันผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ไปยังสำนักงานใหญ่ศูนย์กระจายสินค้าและซัพพลายเออร์คำสั่งซื้อของทุกๆ สาขาก็จะถูกส่งไปยังซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์ก็จะทำการแพ็คสินค้าของแต่ละสาขาไม่ให้ปะปนกันก่อนที่จะส่งไปยังศูนย์กระจายสินค้าสุดท้ายคือศูนย์กระจายสินค้าทำหน้าที่ในการส่งสินค้าตามคำสั่งซื้อไปยังแต่ละสาขา ซึ่ง 7-Eleven มีการออกแบบ supply chain ให้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะได้ทราบถึงความเปลี่ยนแปลงความชอบของผู้บริโภค และที่สำคัญคือเพื่อที่จะเก็บข้อมูลการขาย รวมไปถึงการเก็บข้อมูลของการส่งสินค้า ตั้งแต่จากซัพพลายเออร์จนไปถึงศูนย์กระจายสินค้า และระหว่างทางในการจัดส่งไปยังสาขาต่างๆ ไม่ให้เกินเวลาตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ทั้งสองธุรกิจนี้มีความเหมือนกันตรงที่เลยคือการรู้ผู้ผลิตหลักคือการมีสินค้านำเข้า 3 คือการนำเข้าสินค้าเองทั้งหมดความแตกต่างก็จะมีด้วยกันทั้งหมด
1 2 และ ส่วน
3 ข้อเหมือนกันค่ะคือ
1
7-Eleven เป็นร้านขายปลีกส่วนแมคโครเป็นร้านขายส่งการมีสาขาในไทยคือเซเว่นมีสาขามากกว่าแมคโครข้อ
2 และ
3 เซเว่นจะผ่านผู้ส่งมอบส่วนแมคโครเนี่ยไม่ผ่านผู้ส่งมอบเลยนะ ความท้าทายอันดับหนึ่งเลยคือวัตถุดิบที่มาจากผู้ผลิตหลักจะเป็นสารเคมีที่มากับพืชผักผลไม้หรือว่าโรคต่างๆที่มากับเนื้อสัตว์คือปัญหาของบรรจุภัณฑ์สินค้าระหว่างการขนส่งคือการนำเข้าส่งออกสินค้าที่มีโควิด
ไม่ว่า 2 3 ช่วง
-19 เนี่ยทำให้เศรษฐกิจตกต่ำมากๆเลย การมีอิทธิพลในช่องทางการจัดจำหน่ายนั่นก็คือแมคโครนั่นเองค่ะว่ามีการบริการที่ครอบคลุมมากกว่าในด้านอุปโภคบริโภคสำคัญคือเป็นธุรกิจค้าปลีกทำให้ครอบคลุมลูกค้าได้มากขึ้น
เพราะ ทั้ง ที่สำ จึง
มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะเพราะว่าสินค้าที่ขายในแมคโครและเซเว่นมีความคล้ายกันมากๆวิธีแก้ปัญหาก็คือกำหนดกลุ่มเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนต้องหาสินค้าที่แตกต่างจากคู่แข่งเข้ามาอยู่ในธุรกิจของตัวเอง
เพราะ แต่ ต้อง และ